สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปลงท่งเนาะจ้ะเนาะ สิเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปลงท่งนา แล้วก็สิเอาปุ๋ยไปนำเนาะ ฝนตกเมื่อคืน อ้ายบอกว่าให้เอาอันปุ๋ยไปใส่ทุ่งนา โอ้จ้า คนขแมร์นำตัวแสรเนาะจ้ะ เขาบอกว่าใส่จุลินทรีย์แล้วงาม ก็เลยว่าสิลองเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดเอง ทำมาได้ 2 เดือนแล้วเนาะ มันเป็นสีแดงแล้วจ้ะ เขาบอกว่าเอาไปเทใส่นา มันสิงามเนาะ ลองเบิ่งจ้ะ เธอแสรน้องพี่มาชนะ เฮ็ดนานำเขาอัน ปีหนึ่งก็อยากลองเบิ่งนะจ๊ะเนาะ โอ้ย สวยมากเลย มาจ้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะเนาะ เทลงไปเลย ไปไหนอ่ะ ฮะ ไปไหน มา ขึ้น ขึ้น สวย ลุงน้ำเยอะมากเลยคะแนนเนี่ยเยอะแล้วนะ